ไปหมดแล้วเพราะว่า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม Bossopxdgg Minecraft นะครับ วันนี้ผมอยู่ใน Space Sailors นะครับ วันนี้ผมจะไปดาวอังคารกันนะครับ
อือฮึ
ตอนนี้เอ่อจรวด เพื่อนเขาขึ้นจรวดไปแล้วก็ต้องรอนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เอ่อจรวดมาแล้วครับ อันนี้คือผมอัดกับวันเดียวที่เอ่อที่ผมลงลงคลิปที่หนึ่งแล้วก็ลงคลิปที่สองนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะลงวันเดียวกับคลิปที่หนึ่งกับสองโอเคครับ อันนี้ก็ต้องรออรอคนไปนั่งที่
ตี ตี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 
รอคนไปนั่งที่ห้องที่ที่นั่งควบคุมอะครับ ผมจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน
เขาบอกว่า
อันนี้คือจรวดกำลังจะไปนะครับ เพื่อนผมเป็นคนเอ่อเป็นคนกดปล่อยจรวดนะ โอเค อันนี้ผมจะ speed คลิปสักสองสองโอเคท่านผู้ชม มาดูเอฟเฟกต์กัน ไม่แน่ผมอาจจะ crash เลยก็ได้นะอย่างหวะเนี้ย ผมต้องปรับกราฟิกต่ำสุด ต้องปรับต่ำสุดถึงจะ โอ้คุณยอมดูดิ ขนาดปรับต่ำสุดแล้วนะอ๋อ Jesus
ของเราไม่มีปัญหาฮะ
เดี๋ยวผมลองปรับเป็นสอง มันก็จะไม่ดีขึ้น อันนี้คือของเพื่อนปะน้องแกของเพื่อนลำหน้าก่อนหน้านี้ปะใช่เปล่าวะข้างบนเนี่ยหรือของเราวะ โอ้น้องก้า ตอนนี้เราอยู่ในหมอก หมอกร้าย ผู้ชมเออผมจะไม่ตัดมากนะ เพราะว่าผมใกล้จะเปิดเทอมแล้ว นั่นแหละ โอ้ผู้ชมตอนนี้ผมไม่เห็นอะไรเลย โอเคเริ่มเห็นละ ออกมานอกโลกแล้วน้องก้าอู้สวยจังน้องก้า เปิด flare ดิ เปิด smoke try น้องก้า มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ยามเร็วเกิน โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมจะ speed คลิปนะ speed แล้วก็
ฉันแสดงความเร็ว
น้องก้าพิซซ่าชิ้นโคตรใหญ่ พิซซ่าแบบชิ้นใหญ่มากเขาทำมาทำไมไม่รู้อยากกินแบบกรณีอ่ะเออบักบักนั่นอ่ะแล้วคุณผู้ชมครับ อันนี้คือเกร็ดความรู้นะครับ ไฟสีม่วงออกชมพูชมพูอ่ะ มันคือไฟที่ร้อนที่สุดนะครับ ส่วนไฟสีแดงแบบแดงแบบส้มๆหรือแดงแดงไปเลยอ่ะ มันเป็นไฟที่เบาที่สุดนะครับ ซึ่งตรงไฟแช็กอ่ะ มันจะมีไฟสีแดงกับไฟน้ำเงิน ไฟสีน้ำเงินนะคือแรงอยู่ ให้ผมเทียบนะมันคือแรงแบบปานกลางอ่ะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะ speed คลิปเป็นสิบหกนะครับ speed โอเคนะคะท่านผู้ชมตอนนี้เออ มันมันเริ่มกระพริบแล้วความเร็วเริ่มสูงแล้วเออโซลาร์เซลล์ก็เริ่มกลาง โอเคนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมน่าจะตัดไปเลยมั้งจนกว่าจะถึงสถานีอวกาศอู้ได้เบสด้วยอะไรอ่ะหนึ่งหมื่นกิโลเมตรความสูงเหรอไม่ใช่ไม่ใช่วะไม่ใช่วะมันมันมันเลยหนึ่งหมื่นอีกแล้วน่ะโอเคท่านผู้ชม
Request จี พี เอส
skip ผมอยู่สถานีอวกาศแล้วแต่ทำไมมันมืดขนาดนี้วะต้องกล้า
ไม่รู้
สถานีไฟดับเหรอโอ้ไฟมาแล้ว
ไม่ได้ไฟดับ
ไฟมาแล้วต้องกล้าโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวตรงนี้ผมจะ speed คลิปนะเพราะว่าเดี๋ยวผมหลงอีกไม่น่าหลงนะต้องกล้าต้องกล้ามาใส่ชุดก่อนโอเค speed โอเคต้องกล้าไปเตรียมต้องกล้าไปฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งนี้ใช่เปล่าวะใช่ใช่ต้องกล้า
อ๋ออ๋อตรงนี้ห้องเก็บของโอเค
ต้องกล้าฝั่งนี้ฝั่งนี้
ใช่แขนแขนแขนประหลาดงั้นมึงแน่นอนและหลังนั้นเราก็ต้องรอให้เอ่อยานอวกาศมาอีกแล้วเนี่ย
เออโอเคครับท่านผู้ชมอันตรงนี้ต้องรอให้ยานอากาศมัน spawn ก่อนนะครับคือถ้ามัน spawn แล้วตรงนี้มันจะเปิดโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะ speed คลิปไปนะ
ไปนั่งแดกต่อ
โอเค speed เอ๊ะนี่อะไรปุ่มอะไร
ปุ่มที่มันพูดว่า Open Docking
กดดิ
Orion Docking อ๋อกำลังกำลัง dock โอเคเอ้าไอ้เหี้ยมันมีปุ่มมันมีปุ่มให้กดนี่วาไอ้เหี้ย
เออ <laughs> ใช่โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ยานมาละ <laughs> ผมผมรอตั้งนานในปุ่มให้กดต้องกล้าอย่าเพิ่ง
โง่ตั้งนานไอ้เหี้ย เอ้ย แป๊บหนึ่งบอส <laughs> ไอ้เราเข้าไม่ได้เอ้ย
เออ เอ้ ยดีเนาะต้องกล้า
เราโดนทิ้งไอ้เหี้ย
โดนโดนทิ้งอยู่นอกสถานีอวกาศ
โอ้แต่โชคดีที่เราใส่ชุดนะ
เออกูนึกว่า Dead Space
โหเดทเฮ้ยอะไร cover close
<laughs> แล้วยาเข้าตรงไหนวะมันมีแขนไอ้นี่อยู่อ่ะคือข้างบนปะมันกล้ามึงเข้าตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้อะ
คุณผู้ชมตอนนี้ผมต้องหาทางเข้าแล้ว
เราเปิดไฟได้นะบอสเราเปิดไฟได้เราเปิดไฟได้
ผมโดนบั๊กอะ รู้ละรู้รู้รู้
โอ้จู่ๆก็แหลก
นั่นแหละจิจูข้างบนปะ
ไม่ใช่อันนี้สองยันอันนี้สองยัน
อะไรปะ อืม
เฮีย เฮีย dead space
<laughs> เดนสเปซจริงๆอ่ะต้องการมันมืดมาก
เฮ้ยแต่ว่าเรามีไฟฉายนะ
เอ้ยแต่ก็มีเพื่อนนะเว้ยเห็นปะเพื่อน เพื่อนก็
แอบเพื่อนมันเข้าทางไหนวะ <laughs> ห้องไหนวะ
ไม่รู้อ่ะไอ้ตรงนี้ปะต้องกล้าใช่ปะ ใช่ปะต้องกล้าตรงเนี้ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่
ไม่ใช่
นี่ไงนี่ไงต้องกล้าเข้าได้เข้าได้เข้าได้ปะ
ไปสู่ฟุตออน
มันเป็นแค่การใส่สูตรอะ
ไปสู่ฟุตออน
เหมือนจะเข้าได้แต่ของลงมาก หรือมันแค่กระจกวะ เอาอีกด้านดิ แต่มันเหมือนจะจะเปิดได้นะต้องกล้า
อือฮึ
อืม ไม่ แล้วพวกเราจะ
เฮ้ยเราต้องเป็นสถานีซ่อมแซมเหรอเพราะว่าสถานีซ่อมแซมมันมีจุดที่แบบเออปล่อยออกนอกตัวยานอยู่
ฮะจริงอ่ะสถานีซ่อมแซมเราอยู่ไหน ซ่อมแซม ข้างบนนั่นเหรอ
ของ engineer แน่นอนเลย
engineer เอ๊ะอันนี้ปะ
สำหรับช่างวิศวะแน่นอนเลย
ไม่อันนี้นิวอันนี้เหมือนจะเป็นนิวเคลียร์ฮะ nuclear generator หรือเปล่า
คนบ้าจะเอา nuclear generator มาวางไว้ตรงอวกาศวะ
สำหรับคนในนั่นไงขี้เกียจปั่นไฟด้วยด้วยโซลาร์เซลล์อะ nuclear gen สำรอง
โอ้ย มึงรู้เปล่าว่าแบตเตอรี่อันหนึ่งของสถานีอวกาศมันใหญ่แค่ไหนอ่ะ <laughs> มันใหญ่มากเลยนะมึง
จะข้างไหนวะ อันนี้เหมือนก็จะเข้าได้ฮะต้องการแต่เหมือนจะเข้าแต่มันเข้าไม่ได้ เนี่ยทางเหมือนจะเข้าได้อะ แล้วกูไปยอมตอนนี้ผมลงอยู่ข้างนอกแล้ว
เอ้ยเอ้ยบอสเราสามารถเช็คได้นะ
ฮะเช็คไง help ใช่ปะ help ไม่
อืม ตอนนี้ยาน ถามหน่อยถ้าเกิดยานมันเคลื่อนที่เจ็ดกิโลเมตรต่อวิไม่ใช่ว่าเราออกไปปุ๊บมันยานบินหายไปเลยนะ
<laughs> อันนี้เขากำลังทำอะไรกันอะ
ไม่ใช่ว่ายานบินหายไปเลย ไม่ใช่ว่ายานบินหายไปเลยเลยหรือว่าหรือว่าหรือว่าตัวหรือว่าตัวละครเรากำลังเคลื่อนที่เจ็ดกิโลเมตรเหมือนกัน
ไม่รู้อะ
อ๋อยาน dock ยานกำลัง docking
อ่ะ docking เหรอ เข้ามาอันนี้เสาสัญญาไม่ใช่เหรอ มัน dock ตรงไหนวะ
ไอ้มึงมึงดูนู่นเนี่ยเห็นนี่มึงหันกลับมึงหันหลังดิ
แป๊บแป๊บเออใช่รอปะเผื่อได้
รอเลย
<laughs> เผื่อบักได้
รอนั่นไปเลย
มีคนเรียกยามสิอย่างนั้นอ่ะ
มันมีมันมีคนเรียกมันมันมีคนทรยศเชื่อปะ
อืมเมื่อกี้มีคนเข้าไปปุ๊บปลดปล่อยเลย
ไอ้บอสเข้าได้เว้ย
เฮ้ย รอดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเป็นกัปตันเว้ยมึงมึงต้องฟังกูให้แน่
คนไทยเหมือนกันวะต้องกะกูนั่งละ กูไม่ให้เขาไปด้วยอ่ะ เอาดิ โอเคแล้วผู้ชมตอนนี้ผมตรงนี้ละ แล้วก็ทิ้งเพื่อนคนไทยไว้ตรงนั้นอ่ะ ไม่รู้เพื่อนจะนั่งได้เปล่า
เองเองงานไหนเองงานไหนเดี๋ยว
ต้องกล้า เอาเลย ปล่อยปล่อยยาน
เดี๋ยวเพิ่งครับ ปล่อยยานเดี๋ยวปล่อยยาน
อืม ปล่อยยังไงก่อน
นะ
ปล่อยละ ปล่อยละ
แซดเพื่อนแซด
แซกป่วย นั่นแหละ แล้วเพื่อนก็อยู่ทำการอวกาศโดยไม่มีชุดอวกาศ
ตายตายอย่างโดดเดียว
อืม คุณผู้ชมตรงนี้ผมจะ speed คลิปนะ โอเค speed โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เออผมถึงไอ้นี่แล้ว สถานีดวงจันทร์ต่อไปสถานี ดาวอังคาร
To the moon
อัน นี้
Return to Earth หรือว่าออกจากโลก
ไม่อันนี้แลน
Leave the Earth
ต้องรีบอยู่แล้ว unlock
ว่าใส่ชุดใส่ชุดใส่ชุด
ชุดชุดชุดใส่ชุดก่อน ไปเลยปะ
Undock and leave the Earth ไปไปเลย
undock มา
ไปมา
จะไปหรือจะมา <coughs> มัน warp ไปเลยป่ะต้องกะเลยไม่ warp อะ
นาวาไปอ่ะคือน่าจะแบบ undock ทีหลัง
เอ้าต้องกะทำไมไม่ไปวะ
เราเรายังเห็นควันหลังนายอยู่
อ๋อ อันนี้คือ pressure กดไปแล้วกดแล้วมั่วไม่ไม่รู้มันคืออะไร หน้าผมยังไม่ warp
ไงฮะ ไงไงให้ไงให้ไงให้อุบลบุคคลที่ยังมีตัวตน
อืมฮึเอ้ยมันออกไปข้างนอกได้ด้วยวะ
เฮ้ย
ทำไมพวกผมยังไม่ warp อ้าวต้องก็ยังไม่ warp เหมือนกันเหรอ
ตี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 โอ้โหทีโอ้ fast fast speed run speed run
Speed run speed run
ไม่
ไม่กล้าไปพวกเราไม่ warp อ่ะ
ไอ้ดอนชัวร์ ไปบอล reset เลย
โอเค reset ก <laughs> ลายเป็น dead space เรียบร้อยค่ะจังหวะนี้ตายหมดเลยตายหมดยาน
โอเคตัวเรากลับมาแล้ว
นี่คือความไวแสง ใส่ชุดก่อน
ดักดักดี
ต้องกล้ากดเลยเหรอ
กดเลย
มา
ยังไงยังไงเราไม่ตายหรอก
โอเคเอ้ยได้แล้วได้ได้แล้วได้แล้วคุณผู้ชมตอนนี้คือผมกด undock แล้วละ เนี่ยไอ้ตรงนี้มันคือไอ้ที่เอาไปลงดวงจันทร์ไม่ก็ดาวอังคารนะ ครั้งนี้แล้วผมไปมาแล้วเออเพื่อนผมก็นั่นแหละ ดิ่งทะลุดาวอังคาร
ค้าง นี่รู้ดาวคานโดนเผาไปเลย
โดนเผาเลยมันบั๊กไม่ก็เออมัน เราไม่รู้ว่ามีโอกาสที่มันจะโดนเผาอย่างนั้นหรือเปล่าไง
Fast forward
โอเคก็ fast forward เลย
ไปเลย
fast forward
เราต้องเราต้องรีบไปให้เร็วที่สุดก่อนที่เกมกูจะค้าง
เจ็ดเดือนต่อมา
เดินต่อมาจะไว้เลยเอามาเอาไปไปไป
What the hell นะนะนะยังไม่โหลด
เอ้ยวัดเจอกันที่ดาวอังคารโอเคไหม
โอเค น่าจะยังไม่โหลดอ่ะ มันจะไม่โหลดช่วยด้วย ช่วยด้วย เอ้ว เออเอามาแล้ว โอเคครับผมมาหยุดสถานีดาวอังคารแล้วแล้วกล้ามายัง เออ ตื้อดื้อ
เอื้อ โคตรเหลวเลย
What ของเหลวเหรอ ต้องกล้าต้องกล้าไอ้นี่ไอ้นี่ตรงนี้ตรงนี้
ตัวนี้คืออะไรวะ
ต้องกล้าไปใส่ชุดก่อนใส่ชุดก่อน ก็ต้องใส่ชุด ถูกปะถ้าจะออกไปข้างนอกใส่ชุด
แล้ว
ใส่ชุดอยู่ข้างบนชุดอยู่ข้างบนเดี๋ยวเข้าไปใส่ชุดอยู่ข้างบน
ตรงไหน โอ้โห วางชุด วางชุดได้เนียนมากไอ้เหี้ย
ต้องกล้าต้องกล้ามาตรงนี้ก่อนต้องกล้ามาตรงนี้มา
อือฮึ
แล้วก็รอ
คืออะไรคือเราคือเราจะออกนอกสถานีอ่ะ
รอแป๊บ ใช่ คุยกันจริงๆตรงนี้มันไม่เกี่ยวนะ <laughs> ผมแค่อยากลองออกนอกสถานีดู เข้ามาปิดปิดด้วย เออ
ปิดด้วยเอ่อ
แล้วก็รอปะ นี่ตรงนี้ตรงนี้
กำลังปรับความดัน กำลังปรับความดัน
อืมเขาบอก request space suit เห็นไหมไม่งั้นพวกเราจะตาย
เออแอชโอเพนเนี่ย
อ๋ออ๋อ
ไปเปิด
อู้คุณผู้ชมนี่คือดาวอังคารต้องกล้า พุ่งลงไปเลยปะ
โอ้ดาวอังคารจีนจี โอ้ยพุ่งไปเราน่าจะตายอ่ะ
อืมโดนชั้นบรรยากาศตาย
แอชโอเพนได้เปล่าเอาไปได้
<laughs>
แต่กำลังปรับความดันอยู่
สถานีมันมีแค่นี้เหรอลูกอะ
เออแล้วออกมาทำไมวะ
เออสถานีอวกาศยังดีกว่านี้ อันนี้อ๋อต้องกล้านี่ปุ่มปรับความดันปรับได้ ถ้าจะเข้าเขาให้มากดตรงนี้ก่อนน้องกล้า อันนี้เพื่อนเขากำลังจะออก
อ่ะฮะ
อ่ะมันออกยัง
ไอ้บอสเข้ามา
เข้าเรียบร้อยปรับความดัน
ปรับความดัน
โอเคคุณผู้ชมคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมตัด ผมต้องการที่ยาวกับเกมนี้สักคลิปหนึ่งอ่ะ
ได้แล้ว
อย่าอย่ากด return to gateway นะ อย่านะ
เพราะเพราะ
เพราะว่าไม่งั้นเราจะไปนั่นอ่ะกด landing to Mars นะกด landing เลย
เราจะไปตรงไหน
อืม
เราเอ่อ
อ่ามัน มันลงให้อยู่แล้วไงมันมีจุดลงอยู่แล้วลูกอะ บังคับไม่ได้ว่าจะลงไหนอ่ะ Fast forward a few hour later
ฟิเอาเลยเธอโอ้โห
ต้องการมายัง
อาร์สโตนอลอาร์สโตนอลอะไร
เฮ้ยคนคนเยอะจังต้องกล้า ต้องกล้าเราบอกก่อนนะถ้าต้องกล้าเห็นแววว่ามันจะไม่ลงจอดดีๆมันจะมันจะทะลุไปอ่ะให้ต้องกล้ากดกระโดดนะโอเคปะ
ถ้าเกิดกระโดดมากูโดนเผาอะดิ
ไม่ต้องกล้าถ้าเห็นแววว่ามันใกล้ถึงพื้นแล้วแต่มันทะลุไปอ่ะให้ต้องกล้ากระโดดนะ ต้นกล้าตอนนี้ต้นกล้าอยู่ไหนอะ
กำลังเอ่ออยู่นอกชั้นบรรยากาศ
นอกชั้นบรรยากาศเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่เอ๊ะเราไม่เห็นต้นกล้าเลย
ว้าววัด ว้าววัดวัดจะโชว์เคสเกม
อืม อืมอันนี้ดูดิต้นกล้าเขาเอาแผ่นเขาแบบเอารูปดาวอังคารมาแปะแล้วขยาย จริงๆวัตถุ object ที่เป็นดาวอังคารเราบอกมันมีให้อยู่แล้วนะ
ความจริงคือ Roblox มันก็มีโมเดลของดาวอังคารแล้วนะ
ใช่อันนี้เขาเหมือนเหมือนเขามาขยายอ่ะผู้ชมไอ้แผงแผงกันความร้อนเขาขยายให้แล้ว
แค่เขามา
ขยายแผงกันความร้อน หน้าจอบาอีกแล้วว่าแต่เฮี้ยวหน้าจอเป็นไรอ่ะ
ถามหน่อยมันเป็นไปได้ป่ะที่เราจะขยายอลูมิเนียมได้ที่ที่ที่เราจะขยายแบบสสารให้มันเป็นแบบ เราสามารถ แบบขยายสสารแบบเป็นของแข็งในแบบเช่นเหล็กอะไรอย่างนี้ได้ไหม
อาจจะนะทำทำให้ข้างในโป่งอ่ะ อาจจะเป็นเหล็กก็ได้ก็ได้ต้องกล้าอาจจะเป็นแผ่นเหล็กแล้วเขาแบบอัดอากาศเข้าไปให้โป่งอ่ะ แต่ถ้าตามหลักที่เราคิดนะ ถ้าตาม logic อ่ะมันมันไม่ควรได้นะถ้าขยายอ่ะ จากเกมที่เราเคยเล่นมาด้วยเกมไอ้ประกอบจรวดอ่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ <laughs> ต้นกล้าเราต้นกล้าอยู่วะ ฮะ what what the hell แย่แล้วต้นกล้าคุณโดนหนุนนำ what texture ไม่โหลดหรือมันหรือหรือหรือตกลงมาโอเค texture ไม่โหลด ยังดีแค่ texture ไม่โหลด
เฮ้ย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 ไม่มีร่มเลยแหละ
ไม่มีไม่มี ไม่มีต้นกล้ามันมันมันมีมันมีลมให้อยู่แล้วต้นกล้าเห็นปะนั่นอ่ะมันเป็นลม ลมชะลอ
โอ้ไฮเทคดีเว้ย
อืม วะไม่โหลดเหรอ เอ้ยต้นกล้าลงมายังลงมาแล้วนะ
ผมมาแล้ว
ผู้ชมผมอาจจะแหลกๆหน่อยนะผมขอปรับกราฟิกให้สุดก่อน มันไม่แหลกหน่อยอ่ะมันมันไม่หน่อยแล้วอ่ะมันไม่หน่อยอ่ะ มันโคตรแหลกเลยแหละ โอ้โอ้ no โอ้ no ค้างไปแล้ว ผู้ชมตรงนี้มันอาจจะเรามันอาจจะค้างๆหน่อยนะ ผมไม่แน่ใจว่าเสียงผมจะค้างเปล่า เออ
เย้ปักคงแล้ว
เดี๋ยววัดเออเฮก
มาเทียนสปู
น้องก้าลงมายัง
ไอ้ไอ้รถออกไซด์มันปาทิ้งได้ด้วย
น้องก้าลงมายัง คุณผู้ชมครับเป็นเกมนี้กดกดชิปเพื่อวิ่งนะ น้องก้าอยู่ไหน
เฮ้ยเราเราปา
น้องก้าอยู่ไหนอ่ะ อยู่บนพื้นยัง
ฮะ
อยู่บนพื้นยังอ่ะ
แล้วมึงไง
อยู่เราอยู่บนพื้นแล้วอ่ะ คุณผู้ชมเหมือนเกมนี้มันจะเอารถออกมาได้ด้วยปะ มันจะมีมันจะมีปุ่มอะไรบ้างวะโอ้โอ้เออติดติด จะมีปุ่ม remove กับ return ปะ อ๋อ drop off remove recent แล้ว มันมีแค่นี้จริงอ่ะ
จริงดิ จริงพี่
มันใกล้อยู่ไหนมันใกล้อยู่ไหนอ่ะ
จริง อ๋อ ถ้าเกิดถ้าเกิดเองอยากออกเองก็ออกได้
มันก็มันก็อยู่ไหน มันก็ใส่แฟกด้วยใส่ใส่ธงที่แขนหน่อย
นะ
ธง
กูกูอยู่ตรงเอ่อซูคาโบแลนเดอร์
ลูกคาบู เดี๋ยว
เองอยู่ไหนบอสธงแกมันสีอะไร
ฮะธง ธงเราสี กูไม่อยากได้ธงสีชมพูอ่ะทำไมต้องเป็นสีชมพูด้วยวะ ธงประเทศไทยต้องการอยู่ไหน อาดู แล้วต้องการแล้วเกมนี้เอารถมาจากไหนอ่ะรถอะไรเงี้ย
โอ้
อันนี้เหรอใช่ไหมบ้านใครก็ไม่รู้ขโมยรถแล้วกัน ต้องการอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะเราไม่เห็นต้องการเลย สเปซอ๋อ อ๋ออ๋อ แล้วจะหาเงินจากไหนต้องการ
อ้าวมีคนแทงออกไปแล้ว
เราจะหาเงินมาจากไหนก่อน นี่คือ น้อง ถ้าไม่ซื้อเขา ถ้าไม่เสียเงินซื้อเขาก็ไม่ให้ไปแฮะ สุดจัดว่ะ ต้นกล้าอยู่ไหน ต้นกล้า อาลู
อยู่ไหนกูอยู่มันกูอยู่กับรถ
รถรถรถใครอ่ะ
รถที่แม่งตกร่องแล้ว
อืม
รถตกร่องที่ ไม่แต่แต่กูไม่รู้นะว่ามันมันขับรถได้เปล่า
ขับขับได้ต้องเสียเงินนะ โอ้มีคนลงจอดอีกคนว่ะใครก็ไม่รู้ ต้นกล้าอยู่ไหนก่อน
แล้วขับรถไปให้เนี่ย หงาหงาขับรถไปแล้วว้า
มีคนมาลงจอดอีกเพียบเลยต้นกล้าแถวเนี้ย
โอ้โห โคตรเท่เลย
แบบไม่ใหญ่นะบอกก่อน ที่เราเคยดูแมปมา ไม่ได้แมปใหญ่ขนาดนั้น
ซิ่งรถนะซิ่งรถวะซิ่งรถบนดาวอังคารนี่เฮีย
อืม โลเวอร์ ต้นกล้าเห็นในไอ้นั่นปะไอ้ที่เป็นเอ้ยนั่นกล้าปะต้นกล้าเลี้ยวขวามาดิ ก็ลองเลี้ยวขวา
กำลังเลี้ยวใช่ไหม
เอ้ยนั่นแหละต้นกล้าใช่ใช่ต้นกล้าแหละ ใช่เปล่าวะ ต้นกล้าซ้ายมาดิจอดจอดจอดต้นกล้าจอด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  ใช่ต้นกล้าปะเออใช่ต้นกล้าเล่นจอดอย่างเงี้ย เบรก จริงๆเพราะอันนี้เสียเงินนะต้นกล้าไปเอาของใครมาน่ะ
อ๋อ ของฟรีแค่นี้
เอามาจากไหนก่อนเถอะ แป๊บปึ๊บปึ๊บต้นกล้าเก็บเก็บของมาแล้วข้างหลังแล้วต้นกล้าไม่ปุ่มอะไรด้วยอ่ะต้นกล้าขอแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งไปเราจะดูปุ่ม
ปรับความดันไง
อ่ะ ready to open what the hell อ๋อข้างหลังต้นกล้านั่นปุ่มไอ้ตรงข้างหลังอ่ะจริงๆตรงนี้มันออกได้นะจริงๆตามหลักอ่ะเมื่อกี้เราเหมือนเราบักขึ้นได้ what the hell
ไอ้บัส
ไปไป
นี่ซิ่งกันเลยดีกว่า
ซิง ซิง for the year ต้นกล้าปักธงก่อนไหมปักก่อนปะ
กูปักไปแล้ว
กูยังไม่ได้ปักเลยมันจอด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 
โอ้
อืมอู้ต้นกล้าอู้ต้นกล้าจอดก่อนดิจอดก่อนจอดก่อนดิฟดิฟจอดต้นกล้าดิฟจอดกล้ามึงจอดก่อน
เนี่ยโอ้โห
จอดก่อนจอด
เหมือนกำลังซิ่งรถออฟโรดแบบ slow motion น่ะ
ไม่กล้ามึงมึงจอดมึงจอดก่อนดิแล้วกล้ามึงจอดก่อน
เฮียจอดแล้ว
กูปักอย่างนี้ได้ปะวะแล้วต้องการเราสงสัยอย่างหนึ่งอะเออ what ไม่ไม่ไม่เกมแหลกๆนั่นอะแล้วต้องกล้าต้องกล้าได้เลือกธงชาติตรงที่ติดไหลปะตอนเข้ามา
ไม่ได้เลือกนะ
ไม่ได้เลือกมันมันก็ไม่มีธงชาติมันไม่มีธงชาติไทยอยู่ฝั่งไงต้องกล้านี่ต้องกล้าเดี๋ยวดูนะปึ๊บนี่ต้องกล้าเห็นปะมันจะมีธงชาติไทยอยู่ฝั่งแล้วก็หน้าเราแต่เราคาใจที่มันสีชมพูมากเลยไอ้ตรงข้างหลังเนี้ยไอ้นั่นปะ Ready to open open อีหยังถ้าเป็นประตูนี่มันจะมีทำไมวะถ้าเป็นสมมติเป็นประตูอ่ะอืมเขาบอกว่ามันไม่ใช่เข้า terrain ทุก terrain เลย
เลโคเทเรนวีเลโค
อืมต้นกล้าต้นกล้าไปขนของมาเก็บแล้วเหรอ
ปิดประตู
โอ้ปิดอืมเกมนี้หาเงินยังไงก่อน
ไม่ปรับความดันเนี่ยเว้ย
จริงอ่ะปรับดิเออต้นกล้าอีกฝั่งมีอะไรวะอ๋อออกซิเจนปะ
อ๋ออ๋อเราถอดชุดอวกาศอัตโนมัติโอเค
อ๋ออ๋อโอเคจะได้
มีชื่อ
ต้นกล้าปรับเลย
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กูปรับแล้วเราตายหามึง
ไม่ต้องกล้าปรับปุ๊บแล้วแล้วสมมติเรากดไอ้นั่นไงปิดประตู
อ๋ออ๋อใส่ชุดอวกาศโอเค
อ๋อแล้วก็ลองปิดลองลองปรับความดันดิปรับความดัน
ปรับความดันแล้วก็จะถอดชุดใช่ไหม
ใช่คือวันนี้ผมขอเล่นนะครับอะไรแปลกๆหน่อยนะนี่ช่วงนี้ผมไม่ตัดออกเลยอะไรใครอยากใครอยากดูก็ดูใครไม่อยากดูก็กดกอคลิปไปเออ
เฮ้ยสมมติถ้าเกิดเราขับรถ
เออไม่กล้าแล้วไงต่อ อ๋อนี่ไงน้องกามันจะมี on off ข้างหลังเนี่ยเหมือนมันต้องปรับความดันก่อนอ๋อต้องปิดประตูปรับความดันปะใช่ใช่เลยน้องกาไปไหนดิซิ่งซิ่ง for the year
สิ่งเนี่ย
เราคาใจตรงที่เวลาเราอ่านคลิปแล้วมันแหลกอ่ะผู้ชมผมขอโทษด้วยที่มันแหลกน้องกาเกิดฟิปดิเกิดฟิปฟิปซิ่ง for the year
แต้มจู่จู่จู่รถก็กลับมาพลิกเหมือนเดิมได้แบบไร้ผล
no physics Sing for the year
เขาบอกว่าล้อที่แบบล้อที่แบบของรถที่แบบในอวกาศอ่ะมัน
lower ใช่ไหม
มันมันมันไม่มีลมอ่ะใช่ไหมมันจริงป่ะ
ใช่ใช่แหละถ้ามีลมมันจะลมมันจะจริงไงเพราะว่ามันจะลอยไงมันจะลอยง่ายมากเพราะแบบเนี่ยขึ้นอะไรเงี้ยมันจะลอยไปเลย
โอ้เวียดนามเนี่ยขับชนแม่ง
ของเวียดนาม <laughs> ฉับชน
อ่าโอ้โหโคตรเท่เลย
โอ้โหโคตรเท่เลยแหละมากๆท่านผู้ชมแล้วต้องกล้าไปโอลิมปัสกันปะโอลิมปัส
โอลิปัสอะไรวะ
ภูเขาที่สูงสุดบนดาวอังคารเนี่ยโอลิมปัส
โอลิปัสทางนู้นเหรอ
ไม่รู้อ่ะมันอยู่ตรงไหนล่ะโอลิมปัสอ่ะเกมนี้เปาเถอะโอลิมปัสอะนะ
ไม่มีคน take off ไปหลายคนแล้ว
อืมไม่ควรแบบมาเหยียบปุ๊บกลับเลย
เว้ย
ตั้งการ orbit นี่คืออะไรวะ orbit อ่ะ
ออบิ
ก็คือวนรอบโลกเหรอใช่ไหมนั่นแหละต้องการด้านซ้ายเห็นปะด้านซ้ายหน่อยนึงอ่ะเฉียงซ้ายเล็กน้อยอะไรภูเขา
<laughs> เนี่ย
วืดเฮ้ยมีคนลงจอดตรงนั้นด้วยเหรอน้องก้า
โอ้
เฮ้ย
เยสเราเราต้องขับรถไปรับเขาหน่อยวะนี่
เออขับไปขับไปนี่บอลเขาจะกลับแล้วอ่ะ
ต้องกลับแล้วเหรอเพื่อนโอ้แค่มาปากตรงนี้หน่อยเอง
เนี่ยปักไม่หลุมด้วย
เอ๊ะอือหือเอากลับแล้วโอ้
ดูก่อนว่าเพื่อนเขาจะ take off เปล่าแล้วก็ take off ละไอ้นี่มันจะรวดไอ้ที่เราใช้ในเกมอะไรนั่นเลยนี่หว่าธงแบบต้องกล้าธงอะไรวะรัสเซียเหรอ
ดอนแคร์นะ ตีสามเลย รัช
รัสเซีย
แต่ว่ายานอวกาศที่เป็นของอเมริกัน
อืมสายุกูจำเพลงชาติรัสเซียไม่ได้ว่าร้องไงอ่ะแต่น่าจะคือต้นสายุป่ะน้องกะ
ว่าแป๊บนึงขอชาร์จขอขอชาร์จรถก่อน
ต้องชาร์จความเร็วสินะน้องกะไม่ใช่ว่าพวกเราติดอยู่ในหลุมนะ
ขอชาร์จรถ ชาร์จวิ่งชาร์จเนี่ย
น้องกะเกมนี้มีเกียร์รถปะ
ไม่มีนะไม่มีนะมันมันไม่เหมือนมันที่ครูแทงอ่ะ
มันที่คิวแทงเรสคิวอะนะไม่ใช่ไหม Testing Combat เออน้องกาขึ้นได้ขึ้นได้อยู่ได้อยู่น้องกาถ้าถ้าน้องกาดูล้อนะน้องกาจะเห็นว่ามันล้อมันอีกแบบอะล้อตะกุยดินแต่แต่กระทะล้อเนี่ยคุณคุณนั่นอะน้องกาขับเฉียงไปขับเฉียงขับเฉียงเออนั่นแหละเฉียงไปเฉียงไปเรื่อยๆไว้ไว้อยู่
อ๋อคุย เฮ้ยขึ้นได้วะ
มันต้องขับเฉียงไงต้องกล้าแต่ตรงนี้ขึ้นยากสุดละตรงข้างบนสุดอะ
เฮ้ยขึ้นได้จริง ซิ่งรถต่อให้แน่
อืมแล้วต้องกล้ามันมีเหวด้วยว่ะทางซ้ายมีเหว
เองเออเองลองเข้าโหมด first person ดูดิ
ครับเปิบ โว้ย โอ้เวล เดี๋ยวขอ cam control ล็อก cam โอ้ต้องการให้ล็อก cam นี่สุดจัดอะโอ้โห
เกมขับรถเลย
แต่คนขับไม่รู้ง่ายกว่าคนไอ้นี่ไงคนนั่งอะ คนนั่งข้างๆไม่เวียนหัวใช้ได้เลย ต่อโยเซ What อะเราขึ้นไม่ได้แรงไม่พอ แล้วก็ <laughs> เอาไงอะ ถอยหลังไหม
ช้าแล้วก็วิ่งตามเลยไปเนี่ย
ไอ้อันนี้มันอันนี้ใช่ป่ะน้องกายมันคือลำธารป่ะ ลำธารดาวอังคารที่เขาเคยที่เขาเคยค้นพบอะ ที่มันมีร่องรอยของน้ำอะแต่มันไม่มีน้ำอะน้องกาย
แต่ว่าดาวนี้คือมีน้ำก่อนใช่ไหมแล้วก็อะไรนั้นก็แบบ
ไม่ไม่มันไม่ใช่ทฤษฎีของนักวิทยาศาสตร์ เออน้องกาหรือว่า น้องกาน้องกาหรือว่าเราเมื่อก่อนอยู่บนดาวอังคารแล้วเราก็ได้อพยพมาดาวโลกหรือเปล่าวะ
ไม่น่าใช่มั้ง เฮ้ยลองเราลองแรมโซเซลดิ
เอออุ้ยโอ้โอ้โอ้ what the hell ไอ้น้องกาแต่แต่เรามีอีกทฤษฎีหนึ่งนะ ที่มันที่เราไม่แน่ใจว่าไม่ใช่ทฤษฎีที่เราที่เราคิดคนเดียวหรือเปล่าอ่ะ คือเรากับคือโลกเรากับโลกเอเลี่ยนอะโลกเอเลี่ยนอยู่ดาวอังคารแต่เราไม่สามารถเห็นเอเลี่ยนได้เอเลี่ยนก็ไม่สามารถเห็นเราได้ นี่ที่นี้ที่เราขึ้นคิดคิดขึ้นมาในหัวน้องกาเออขับดิขับขับได้ปะ น้องกา อย่าบอกน้องค้าง
ไม่บอสมึงไม่ได้ค้างกูค้างไอ้เหี้ย
เอาน้องกาค้างเหรอ สายโย
Disappear
สายโยนะละนั่นไง
หายไปเลย
โอเคคุณผู้ชมขอลากันเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าครับบาย